โอเคเอาหมุนขยาวขยาว เออมีลมข้างในนี่พี่เมย์อุ้ย <laughs> ร่วง
Tewnew Channel
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับวันนี้ออนิวกับพี่เมย์มาทำอะไรเอ่ย
แกะลูกอม
นี่คือมารีวิวขนมไหนไหนให้เพื่อนดูกันนี่ค่ะ ขนมมือใช่ไหม
ขนม
นี่
ลูกอม
ขนมมือ
มันมีเรื่องอะไรในลูกอม
บีบอย่างนี้ค่ะ อ่าเราจะบีบอย่างนี้ มันก็จะเป็นมือกวักกึบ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 เนี่ยกวักกวักอย่างนี้แล้วก็จะมีลูกอมด้วยไหนเนี่ยค่ะเด็กๆแกะลูกอมออกไปแล้วไหนออนิวดูสิ อ่าเป็นขนมที่มีลูกอมอย่างนี้
แม่ แล้วทำไมมันไม่ใช่ลูกอมอ่ะ
อ่าไหนพี่เมย์ดูค่ะอ่านี่ของพี่เมย์ของพี่เมย์จะเป็นสีอะไรคะ
สีน้ำเงิน
อ่าของพี่เมย์จะเป็นสีน้ำเงินก็เนี่ยค่ะกด นี่ นี่ค่ะเวลากดก็จะ
กินน้ำก็ก็จะเป็นแบบนี้
กึบกึบอ่า อ่า แล้วก็มีลูกอมข้างในเนี่ยค่ะอ่าแกะลูกอมเลยครับ
ข้างในมันมี
แกะให้ดูหน่อย
มันมีส้ม
อืม
แกะให้ดูหน่อย
มันมันมี
คือลูกอมที่เด็กๆแกะแล้วไหนดูสิ ว้าวลูกอมรสชาติเป็นยังไง มีสีอะไรบ้าง
อร่อย
อร่อยนี่ค่ะ อร่อยไหม อร่อยไหมเนี่ยเป็นยังไงรสชาติเปรี้ยวเหรอ
อร่อย
เปรี้ยวหรืออร่อย นี่ไหนดูสิโอ้ลูกอมเยอะเลยอ่ะใส่ใส่
ดูในมือหนู
นี่ค่ะ อันนี้มันจะใส่ตรงนี้
ในมือหนูในมันเยอะ
อ่าหนูเอาลูกอมใส่นี่สิ อ่ะพี่ไม่เหมือนกัน น่ะติดคอป่ะ อ่าใส่ค่ะ หยิบเลยนี่สีอะไร สีอะไรครับ
ฟ้า
อ่าสีฟ้าหยิบใส่
เย้เหลืองสีชมพู
yellow สีเหลือง <laughs> สีชมพูต้อง pink
พิง
อ่า
พิง พิง
นี่สีส้ม orange อ่า
orange
นี่ yellow อยู่นี่
yellow
อ่า yellow
สีเหลือง
นี่ล่ะ green
green
สี
เขียว
อ่าใส่เลย
ปะ green สีเขียว
นี่ pink สีอะไร
สีชมพูชมพู
อ่า pink สีชมพู นี่ล่ะ blue
blue สีฟ้า สีส้ม
อืม orange
อ
Orange
orange
อ่า orange นี่ล่ะ green
green เขียวสีอะไรเนี่ย
อ่า ไหน
มาอยู่ใน
ไหน
อ้าว
orange ไงสีส้ม
อ้าวแม่
Orange
แม่ยังยังไม่เยอะเลย
เยอะแล้วไงเต็มแล้วน่ะ
ยัง
ก็มันได้แค่นั้นแหละลูก นี่แล้วกวักมือเรียกก่อนกวักมือเรียกกันมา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 เรามาเล่นกันเถอะ
เอา
เล่นกันเถอะเล่นกันเถอะกวักมือกวักมือค่ะ กวักของพี่เมย์ของพี่เมย์จะหมุนด้วยนะ นี่ นี่
เอาอันนี้ว่ะ
อ่าของอันนี้ก็จะกวักเฉยๆ กวัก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  อ่าเนี่ยปิดลูกอมไว้แล้วไหนพี่เมย์อ้าวเฮ้ยเฮ้ยอย่างนี้เราก็จะมีเขย่าสิอ่านูนปิดแน่เนี่ย
เห็นแล้ว
ไหนไหนไหนดูสิ อ๋อต้องดันเข้าไปแป๊บนึง โอเคอ่ะหมุนเขย่าเขย่า เออมีลูกอมข้างในนี่พี่เมย์อุ้ย <laughs> ล่วงเก็บมาเก็บมาอยู่ไหนอยู่ไหน <laughs> พี่เมย์อ่านิวปิดให้พี่เมย์หน่อยลูกปิดแน่นๆจะได้เขย่าได้ หมุนด้วย
เปิด
ของอันนี้ไม่เป็นไร โอเค ไหนโอ้ยพี่เมย์ทำไมมันหลวมไหนดูสิไหนหมุนก่อนค่ะหมุน อ๋อต้องหมุนก่อนนะ โอเคนี่พี่เมย์เขย่าอย่างงี้ นี่มีลูกอมข้างในด้วยนี่ค่ะ
ขอกิน นะ
มือแล้วเด็กๆก็นี่ค่ะ แกะลูกอมใส่อย่างนี้ แกะออกจากถุงแล้วก็ใส่อย่างนี้ก็เขย่า
ขอนี้หน่อย
อ่า สำหรับวันนี้จบเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ
ขอหน่อย ขอกดติดตามกดไลค์ให้กำลังใจให้น้องออดิวกับน้องตังเมย์ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายค่ะ